สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะ
นี่ผมต้องสวัสดีอาจารย์หญิงด้วย
ต้อนรับคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้องสวัสดีด้วยไหมฮะอาจารย์สวัสดีครับ
ควรฮะควรฮะ
ไปทางไอ้
อาจารย์ฮะ
นานๆกูอาทิตย์หนึ่งโคจร
คือ
อ๋อ
มาเจอกันทีผมนี่รออาจารย์
โถ
พอหญิงมาแจกความสดใสอาจารย์วิโรจน์เขาก็เลยต้องสวัสดีทักทายกันนิดนึง
หญิงจัดหนัก นะ
<laughs> นึกว่าถูกหวย 999997
หวิดแล้ว
เกือบ
เลยต้องสวัสดีเป็น
อาจารย์เขาเปิดให้ดูว่ามีคนให้เลขมาแต่ดันไม่ซื้อ
ฮะ เอ้าจริง
ใช่
เกือบไป
เหรออาจารย์
ใช่ใช่
แล้ว
เป็นเลขอันปะ
ไม่ได้เป็นเลขอันน้องไอ้ไข่ให้โชคมา
โอ้โห นะ ไปต่อไม่ถูกกำลังจะบอกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ติดแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ตรวจหวยตัวเลข ติดติดกันแบบนี้
ไม่สนุกอะของคุณสนุกกว่า แฮชแท็กของคุณสนุกกว่า
ยิงถึงขนาดต้องยืมวลีเลยตอนนี้มีคนก็ถามว่ามิตรสหายท่านนั้นคือใครจิ๊บช่วยเฉลยหน่อย
ยังไงฮะ ใคร
ให้มันจบที่งวดนี้
อ๋อ โอเค ไม่ก็มัน
ขอให้ทุกอย่างที่มันวิปริตในบ้านเมืองนี้ให้จบ
ให้มันจบที่
ให้จบ
ในงวดนี้
งวดนี้
ที่งวดนี้มันเป็นคำที่เดี๋ยวนะ
นะฮะ
เอ็กโคใช่ไหมเอ็กโคเขาไป
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำเป็นคลิปเป็น short form มาการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ฮะ
ก็ดีนะฮะมีความเชื่อมโยงระหว่างสลากกินแบ่งรัฐบาลกับประชาธิปไตย
นั่นแหละ
นะฮะ
สนใจไปดูได้
และใครที่สนใจนะครับให้ไปดูนี่ขอขายของนิดนึงนะมองโลกมองไทยเราเคยทำอยู่ตอนหนึ่งบอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่เรื่องหวย
กว่า สลากบ้านเราเนี่ยไม่กินแบ่งฮะ
อ๋อโอเค
คือไม่ได้แบ่งให้ใคร
ไม่
ได้ดูแล้วตอน
เงินรายได้ที่ได้นะไม่ได้แบ่งให้ใคร
ได้แบ่งให้ใครฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอง
ครับผม
นะฮะ
ขายกันเยอะแล้วขายรายการเราบ้างครับ
ค่ะ
นะ
ติดตามกันได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Voice TV Talking Thailand รวมไปถึงทาง YouTube ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกใน YouTube ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้ง VIP และ VVIP นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
35 บาทต่อเดือนและ150 บาทต่อเดือน
ค่ะ
นะฮะ
เริ่มมีคลิปที่เป็น Exclusive
เริ่มออกมาแล้ว
ปล่อยไปแล้วนะ
นะฮะ
ใครที่เป็น VVIP เนี่ยคงได้ชมกันแล้ว
จะได้เห็นก่อน
นะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เมื่อวานได้มีโอกาสพูดคุยกับท่าน CEO
ครับ
บอกว่าไอ้ VVIP 150 บาทเนี่ยไม่อยากให้เป็นส่วนลด 30-70% ไม่เอาแกบอกเอามูลค่านั้นน่ะแลกของเลย พูดง่ายคือเสีย150เอาของมูลค่า150กลับมาได้เลย
อ๋อ
โอ้โหงี้ก็เท่ากับว่าไม่ได้เสียอะไรเลยนะเพราะว่า
อ๋อครับ
ไม่ได้เสียอะไรเลย
ได้ของกลับไปเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ
ครับ
ถ้าสมัครเป็น VVIP
ครับก็มีให้เลือกหลากหลายนะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ฮะลองเข้าไปดูได้นะครับของของเราก็อยู่ที่
นะ
shop.voicetv.co.th นะครับวันนี้มีหลายเรื่องให้ติดตามกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองนะครับ <laughs> จะบอกเป็นความขัดแย้งภายในรัฐบาลก็อาจจะเรียกว่าได้นะครับเพราะว่ามีการลาออกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดีดาวฉายนะครับรวมไปถึงเรื่องของความคืบหน้านะครับการตรวจสอบสำนวนของคุณบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับที่คุณวิชามหาคุณก็ออกมา
โอ้โห
เปิดเผยแล้ว
เมื่อวานเล่นใหญ่จะเปิดเผยชื่อนู่นนี่นู่นนี่เจอนายกเบรกซะ
เป็นชื่อย่อแทน
นะฮะเป็น
ค่ะ
มันยังไม่เสร็จกระบวนการอาจารย์ต้องมีการตรวจสอบกันอีก
ชื่อย่อไปแทนใช่ไหมฮะ แหมตรวจสอบอะไรอีกอะฮะตรวจสอบให้วิ่งมาคุยกับแกก่อนละฮะ แม่
แต่ว่าสอบได้ขนาดนี้แล้วก็มีความคืบหน้าด้วยนะครับไปกันที่เรื่องของคุณธนกรก่อนดีกว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีเป็นเลขานุการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมีตำแหน่งในสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ ตำแหน่งล่าสุดก็คือข้าราชการการเมืองตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสายจะมีผลตั้งแต่วันนี้แหละครับ1 กันยายนเป็นต้นไป
นะฮะทั้งนี้นะครับเนี่ยเล่าพื้นเพคุณธนกรนิดหนึ่งเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจากกลุ่มสามมิตรนะฮะที่มีคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจุงรุ่งเรืองกิจและคุณอนุชานาคาสายเป็นแกนนำโดยมีชื่อเป็นแคนดิเดตโฆษกรัฐบาลทั้งสองครั้งแต่ไม่ได้รับเลือกต่อมานะครับพรรคก็มอบหมายให้ดำรงตำแหน่งโฆษกพรรคก่อนเปลี่ยนแปลงนะครับกรรมการบริหารพรรคต่อมาได้รับแต่งตั้งนะครับเป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งเลขานุการอย่างที่น้องจิ๊บบอก
ครับ อืมครับ
ก็คือเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลองนึกดูดีๆนะครับว่าสมัยยุคที่คุณ
ฮะ
ค่ะ
อุตตมะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเราได้วิสัยทัศน์เรื่องเกี่ยวกับการคลังอะไรเด็ดๆออกมาจากปากคุณธนกรบ้างนะ
อืมฮะ
ก่อนที่จะพ้นตำแหน่งตามคุณอุตตมะและวันนี้ก็ได้ตำแหน่งใหม่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ดูฮะว่าจะมีอะไรเด็ดๆหลุดออกมาจากปากคุณธนกรบ้าง
แต่หญิงว่าส่วนผสมนี้ก็น่าจะลงตัวนะคะเพราะว่าคุณ อนุชานาคาศัยอะค่ะรัฐมนตรีตัวท่านเองเป็นคนค่อนข้างสื่อสารในทางการเมืองไม่ใช่คนพูดเก่งอะ
ครับ อ่า
อาจารย์นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยในตำแหน่งของรองโฆษกประจำสำนักนายสำหรับสำนักนายกเนี่ยก็มีที่จะต้องแถลงผลงานอะไรต่างๆของรัฐบาลควบคู่ไปกับโฆษกเพราะวันนี้โฆษกเราก็ไม่เห็นบทบาทนะ
นะฮะ นะฮะ นะอันนั้นมันก็ ยังไม่อ๋อเมื่อวานไงเขาพูดเรื่องเรือดำน้ำซึ่งพูดซะยาวเลยไม่รู้เรื่อง
อืม
ดังนั้นเนี่ยหญิง
จริงๆสรุปได้2บรรทัดแต่แกพูดซะ
อ่าอ่าอ่า
ดังนั้นการที่แต่งตั้งคุณธนกรมาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่
ยาวเลย
ครับ
อาจจะช่วยการประชาสัมพันธ์ของรัฐ
แต่อย่างที่ผมบอกไงอาจารย์ว่าที่ผ่านมาแกเคยพูดอะไรที่มันค่อนข้างเป็นบวก
อืม อ่า
มันเป็นการพูดแบบเพื่อการแถลงผลงานและการทำหน้าที่จริงๆหรือเป็นการตอบโต้ทางการเมืองไปเป็นรายวัน
ครับ ครับ อืม
ผมว่าจริงๆและจะหางานให้เข้ามากกว่ายิ่งในสภาวะที่
อืม
รัฐบาลอยู่ในขาลงแบบนี้
ครับ
รับรองแกพูดอะไรทัวร์ลงไม่หยุดนะฮะ
ตอนนี้คือต้องใช้แกค่ะเพราะว่าผลงานรัฐบาลก็จะไม่มี
อ่านะ
มันต้องเป็นประเด็นทางการเมืองเป็นรายวัน
นะฮะ
อืมอืม
ดังนั้นเขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อตอบโต้ประเด็นในทางการเมืองนี่
ครับ
อ๋อ
แหละ
ครับ
นะฮะ
หญิงมองว่าวัตถุประสงค์ในการตั้งคุณธนกรเพราะว่า
ครับ
นะฮะ
ถ้าจะมองเรื่องพื้นฐานทางด้านความเข้าใจต่อระบบเศรษฐกิจการศึกษาสังคมก็คงจะไม่ได้เด่นชัด <laughs> นึกออกใช่ไหมดังนั้น
เห็นไหม
ประเด็นในทางการเมืองนี่แหละจึงเป็นหน้าที่
บอกแล้ว อาจารย์หญิงก็จะมาเนียนๆ
ของคุณธนกรอยู่แล้วหญิงว่าก็โอเคตั้งได้เหมาะสมเราก็จะได้มีประเด็นในการวิเคราะห์บทบาท
อ่า อ่า
ครับ
หน้าที่ของแกนับจากนี้ด้วย
นะฮะ
ครับครับ
คือผมเบื่อไงอาจารย์ผมรู้เลยแพทเทิร์นการพูดแกจะเป็นยังไงยังไม่ต้องดูข่าวฮะรู้เลยว่าแกจะอธิบายแบบนี้และจบด้วยการบอกให้คนนั้นไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
อ่ะ อ่านะครับ
นะฮะ
ประมาณว่าอย่ามาเสียเวลากับเรื่องนี้เลยให้เอาเวลาไปทำอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย
ผมว่าคุณธนกรแหละเอาเวลาของท่านไปทำอย่างอื่นให้มันมีเหมาะสมกว่านี้ดีกว่า
อ่ะยังอยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่กันมามีกระแสข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณปรีดีดาวฉายเนี่ยนะครับที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ประมาณสัก20กว่าวัน
แม่
ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อยู่มา 21 วันก็เมื่อวานผมกับพี่ตึกยังถามอยู่เลยว่าแกพูดอะไรออกมาบ้างหรือยัง
ฮะ ยังเลยนะ
สรุปก็คือแกไม่พูดเลย
ครับ
แล้วก็ขอหายไปเงียบๆแบบนี้
แต่ว่าเหตุสำคัญที่คุณปรีดีบอกไว้ในหนังสือลาออกเนี่
ภายใน20
ค่ะ
ยนะครับก็คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับอาจารย์
ค่ะ
โอ
เป็นประเด็นเรื่องข้อง
ย
เส้นเลือดในสมองตีบนะตามข้อมูลเขาว่ากันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ที่ผ่านมาพยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็พยายามเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงการนอกเหนือจากสุขภาพแล้วที่บอกว่าเป็นข้ออ้าง
อ่า
มันมีความขัดแย้งกันภายในเพราะว่าตัวรัฐมนตรีช่วยคุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยนะครับอยากจะเสนอชื่อบุคคลท่านหนึ่งให้ขึ้นเป็นให้เป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตซึ่ง
อ่า อืม
เป็นคนละคนกับทางคุณปรีดีเนี่ยเสนอไว้
เสนอชื่อค่ะ
นะฮะคุณปรีดีเนี่ยอยากจะเสนอคุณลวรณแสงสนิทนะฮะซึ่งเป็นผู้
ครับ
ใช่ค่ะ
อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิต แทนนายพัชระอนันตสินนะฮะที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมศุลกากรแทนนายกฤษดา จีนะวิจารณะนะที่ได้รับให้เลือกให้เป็นปลัดกระทรวงการคลังแทนผู้ที่เกษียณอายุราชการแต่ก็ยังมีแหล่งข่าว
ครับ ครับ
ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับให้ข่าวว่า แกประเมินแล้วนะครับว่าสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยอยู่ยากเพราะคุณปรีดีเนี่ยไม่ถนัดเรื่องการเมืองนะฮะ
ค่ะ
ก็
แล้วก็ที่ผ่านมาเห็นว่ามีช่วงการพิจารณางบประมาณปี
นะ
64 เนี่ยมีนักการเมืองขอเข้าพบบ่อยมากแต่คุณปรีดีไม่อนุญาตให้เข้าพบ
ก็แล้วนั้นเป็นเหตุจะให้ลาออกแล้วฮะ
ไม่แต่หญิงมองงี้อาจารย์จะลองนึกไหมคะว่าเราคุณปรีดีเนี่ยเข้ามาบนโปรไฟล์ของการที่เป็นผู้บริหารมาก่อน
งงไง
ดังนั้นเนี่ยผู้บริหารกับ nature ของความเป็นนักการเมืองจะคนละแบบ
ครับ
ดังนั้นเขาอาจจะมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการบริหารงานแต่เวลาเขาเข้ามานั่งในตำแหน่งเนี่ยอำนาจ ในเกมทางการเมืองในการบริหารกระทรวงมันไม่ใช่คุณคิดแผนแล้วคุณจะทำได้ทะลุมันมีกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มย่อยๆที่คุณจะต้องต่อรอง
ครับ
ดังนั้น ปัญหาที่เราเอาคนนอกเก่งๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบการเมืองไทยแล้วไม่สามารถบริหารงานได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโครงสร้างของระบบการเมืองไทยมันยังเป็นภายใต้กลุ่มผลประโยชน์กลุ่มเล็กๆอยู่ดังนั้นอำนาจในการบริหารเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณเป็นรัฐมนตรีเงาอ่ะ
อ่า อ่า
เราตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรกทำไมคุณปรีดีถึงไม่นั่งตำแหน่งรองนายก
เออ
ครับ
ควบรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่แรกที่เข้ามา
ใช่ แต่นั้นก็คงตลกดีนะอาจารย์
เพื่อจะได้มีอำนาจในการ
มีตัวเองเป็นลูกน้อง
ก็ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเท่าไหร่แล้วยิ่งมาอยู่กระทรวงการคลังนะคะมาอำนาจที่เขาจะแต่งตั้งได้การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระทรวงการคลังคือการหารายได้
อ่า อ่า
อาจารย์นึกออกไหมส่วนนโยบายการเงินคือธนาคารแห่งประเทศไทย
ใช่ ใช่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการหารายได้คือการจัดเก็บภาษี
อ่า
สรรพากรสรรพสามิตทุกอย่างเป็นรายได้เข้ารัฐดังนั้นหญิงมองว่าคุณปรีดีเนี่ยอาจจะอยากได้คนที่คิดว่าจะสามารถตอบสนองเชิงนโยบายกับตนเองได้
นะฮะ อ่า เกิด
แต่เมื่อมันไม่สามารถทำได้
อ่า
นโยบายที่คิดว่าจะจัดหารายได้คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องดังนั้นอาการปวดกับเส้นเลือดตีบในสมองจึงอาจจะกำเริบไวขึ้น
แต่ผม เอามันอาจจะไปด้วยกันนะแต่ผมมองเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมอาจารย์ผมคิดว่าเรื่องความขัดแย้งนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะจริงๆแล้วเราก็เห็นทางพรรคพลังประชารัฐอยากได้ตำแหน่งนี้
ค่ะ
ครับ
จ้องตาเป็นมันสู้ฟัดเอาสี่กุมารออก สุดท้ายท่านนายกก็เอาโควต้าตัวเองเข้ามานั่งอยู่ดี
ครับ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือเอาโควต้าตัวเองมานั่งอยู่ดี และเมื่อมีแรงกดดันแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่านายกต้องไฟนะ
อืม อืม
แต่นี่เหมือนไม่ไฟอ่ะเหมือนแบบจะออกใช่ไหม
คือปล่อยไป อืม
ก็ปล่อยไปผมสำหรับผมนะผมเอนเอียงให้กับ
อ่า
เหตุผลที่ว่าไม่สามารถทำงานกับนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้มากกว่าผมคิดว่ามันมีปัญหาในเชิงโครงสร้างที่เขาคงไปเห็น
อ๋อ ครับ ครับ อืม
คงจะเห็นปัญหาอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่แหละและตัวเองก็คงไม่อยากที่จะรับเผือกร้อนในบั้นปลายชีวิตคุณอยู่ภาคเอกชนมาดีๆอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
นะฮะแล้วคุณจะให้มารับสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะย่ำแย่นะครับหรือว่าต้องมาแก้ปัญหาสภาวะหนี้ที่เอาพูดตรงๆอ่ะบริหารยังไงก็ไม่ดี
อืม
ค่ะ
ขึ้นแน่
อืม
งั้นฉันกลับบ้านไปนอนดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทต่างๆรายได้ก็ดีกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
สบายกว่า ครับ
ไม่แต่
เพราะ
มองว่าตอนแรกกิ่งคิดว่าเขาเข้ามาเขาคงตั้งใจจริงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่รับตั้งแต่ต้นคือไม่เข้า
อ่า ครับ
วันเมื่อเข้ามาสู่สถานการณ์และบริบท
อืม
เจอหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอก เก่งทุกเรื่องและผมรับผิดชอบเองได้ทุกเรื่อง
นั่นแหละ
อ่า
นะฮะ
ปัญหาข้อที่หนึ่งละแล้วก็ดันมาเจอเรื่องของอำนาจในการต่อรองในทางการเมืองกับนักการเมืองอีกการผลักดันสิ่งที่ตนเองคิดไปสู่การปฏิบัติดูเหมือนจะติดขัดดังนั้นทางออกการอ้างปัญหาเรื่องสุขภาพจึงเป็นทางออกลงที่สวยงาม
ดีที่สุดละ
อ่าใช่
ที่สุด
นะฮะ
ใช่
ของคนที่จะออกมาจากตรงนี้แต่ว่า
ครับ
นะฮะ
บริบททั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์วิโรจน์ตั้งคำถามได้น่าสนใจตรงที่ว่าแล้วทำไมในฐานะคุณเป็นคนไปเชิญ คนนี้ออกจากงานที่เงินเดือนหลักล้านเพื่อมารับตำแหน่งรัฐมนตรีในการนำพานาวาเหล็กต่อ
ใช่
ครับ
แต่คุณกลับไม่ได้ปกป้องคนที่คุณไปเชิญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่เขาจะไปท้าต่อหลังจากนี้
นั่นสิ
อันนี้เป็นช็อตที่จะต้องคิด
ก็ให้แกควบไปเลยฮะแกเก่งอยู่แล้วนี่
มีคนละมีสัญญาณทราย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ควบไปเลยฮะ
มาว่าน่าจะให้แกควบตำแหน่งนี้
รัฐมนตรีคลัง
ด้วยความเคารพ
ไปเลย
อีกหนึ่งฮะ
เพื่อให้มันพังเร็วกว่านี้
ค่ะ
นะฮะที่มันเป็นอยู่นะครับ
ครับ เรื่องนี้คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีตอบผู้สื่อข่าวนะครับว่า ส่วนตัวนี้ยังไม่ทราบกรณีของคุณปรีดีนะครับแต่ว่าทราบเรื่องของปัญหาสุขภาพเนี่ยมาประมาณ 1-2 วันแล้วนะครับทีนี้ถ้ามีการยื่นหนังสือลาออกแบบนี้แล้วมีผู้ที่รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าจะมีผลทันทีซึ่งต่างจากข้าราชการทั่วไปที่จะมีผล 45 วันนะครับล่าสุดในราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีคุณปรีดีดาวฉายสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับนะฮะ
นะฮะ ก็ไปแล้ว
ไปเลย
อันนี้ยิ่งจะเป็นแรงกดดันให้ผมคิดว่ารัฐบาลหนักมากขึ้นกว่านี้อีกนะในสภาวะที่ทุกอย่างมันถาโถมมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เรื่องม็อบจนมาถึงเรื่องที่อยู่ในมือของตัวเองแท้ๆแต่ก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ
หนึ่งคน ครับ อืม
นะครับแรงกดดันที่มีต่อคนที่ตัวเองเลือกมาได้แต่ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหม
อืม ครับครับ
คือผมคิดว่าไอ้คำอธิบายประเภทว่ามีนักการเมืองมากดดันไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่หรอกฮะ คุณปรีดีก็เป็นคนรัดเล่นพรรคเล่นพวกพอกันนะฮะซึ่งผมอ่านข่าวเรื่องคุณปรีดีลาออกเนี่ยก็ไปเห็นอีกคำสั่งหนึ่ง
ครับ
ไปแต่งตั้งใช่ไหม
อ่า
เพื่อนสมัยเรียนนิติศาสตร์ที่
ค่ะ
อ่า
ธรรมศาสตร์ด้วยกันสองคนนั่งเป็นที่ปรึกษา
อืม
นะฮะ ก็เห็นแล้วฮะว่าจริงๆแล้วก็คุ้นเคยแหละเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวกเอาแต่ประโยชน์พวกพ้องอะไรทำนองเนี้ย
อืม อืม
ก็เป็นในลักษณะนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ดีลได้แหละแต่ที่ดีลไม่ได้ผมคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องดีลไม่ได้กับท่านนายกหรือปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมมากกว่า
นายก อืม ครับ อืมนะฮะอาจจะไปเจออะไรบางอย่าง <laughs>
แม่
ฝากฟัง
สงสารท่านอดีตอธิการบดีทั้งสองท่านนะครับยังไม่ได้ทำงานเลยตกงานซะแล้ว นะฮะ
ได้แค่แต่งตั้งเท่านั้น <laughs> คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยนะครับและเป็นเลขาธิการรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกพูดถึงคุณปรีดีดาวฉายที่มีการยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนรัฐบาลไว้แล้วว่ามีกรณีเกาเหลาเรียกพี่ของกระทรวงการคลังที่มีรัฐมนตรีว่าการอย่างคุณปรีดีดาวฉายเนี่ยถูกหักหน้ากลางวงประชุมครม.เรื่องการตั้งอธิบดีและการไม่ให้อำนาจที่เด็ดขาดกับครม.ใหม่
อ่า
ค่ะ
นะฮะหลายคนก็บ่นกับคนใกล้ชิดว่าอยากจะลาออกเปรียบ ก็ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าแค่เชิญปรีดีเนี่ยมาเป็นพระประดับ
อืม
พระอันดับให้ครบองค์เท่านั้นเป็นการสร้างภาพให้รัฐมนตรีเนี่ยดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะเหมือนบัวแล้ง
ค่ะ
นะฮะ
น้ำ
ค่ะ
โดยการปรับครม.ของพลเอกประยุทธ์นะครับที่ประชาชนคาดหวังว่าจะเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศแต่ผ่านมาเป็นเดือนยังไม่เห็นแนวนโยบายที่เป็นรูปธรรมที่จะฟื้นฟูประเทศนอกจากเตรียมการขยายเพดานกู้หนี้ยืมสินให้กับประชาชนเพิ่มขึ้นไปอีกและการไม่ลงรอยในครม.ชุดใหม่ในตอนนี้นะฮะมีคนอกหักนะครับ
นะ
พรรคบ้านนี้เลยถือเลื่อยไฟฟ้ากันอยู่เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
นอกจากนี้นะคะประชาชนจะไม่สามารถคาดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ค่ะและยังทำให้คณะรัฐมนตรีใหม่ที่มาจากภาคเอกชนเช่นนายปรีดีและคนอื่นๆในตำแหน่งรองนายกเนี่ยอาจเป็นเพียงแค่หัวโขนสร้างภาพให้ทีมเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์ดูดีแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็เล่นกันคนละคีค่ะแค่เริ่มต้นการประชุมครม.นัดมาก็พอเห็นแล้วว่าประเทศเราจะไปรอดหรือไม่การปรับคณะรัฐมนตรีกี่หนกี่รอบก็ไม่เป็นประโยชน์กับประเทศหากยังดำเนินนโยบายกู้เพื่อชาติจนเป็นหนี้100 ปีอย่างนี้คงต้องเรียกว่า6 ปีบิ๊กตู่ศูนย์เปล่าจริงๆ
ครับคุณจิรายุก็บอกว่าอย่างที่อาจารย์หญิงบอกไปนะฮะว่าแนะนำแบบนี้ละกันให้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังอีกตำแหน่งไปเลยจะได้รู้แดงรู้ดำกันไปเลยว่ารัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้กินปลาเยอะมีกึ๋นหรือว่าขี้เลื่อยนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วที่สวยที่สุดก็คือประชาชนราว70 ล้านคนครับที่ต้องทนทุกข์อยู่กับเรื่องแบบนี้นะครับมีการสร้างวาทกรรมปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งสุดท้ายประเทศก็เข้าสู่การล้มละลายอยากถามคนไทยว่ารู้สึกอย่างไรกับพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลชุดนี้ที่อยู่มา จะ7 ปีแล้วยังฝืนธรรมชาติอยู่
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นความเห็นจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะครับทีนี้มีการพูดถึงการมาของพลเอกประยุทธ์กันเยอะมากมายเลยทีเดียวว่าท่านก็ย้ำอยู่ตลอดว่าท่านมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
เลิกโยงได้แลกกับคสช.
ใครมาจากการเลือกตั้งฮะ
จริงก็
พลเอกประยุทธ์นี่แหละครับ
เอาล่ะฮะ
จริงๆก็ถึงบอกพลเอกประยุทธ์เรื่องเหมืองทองอัคราไม่มีใครว่าท่านอยู่แล้วค่ะเข้าใจว่าท่านมาจากการเลือกตั้งไปฟ้อง
ฮะ ครับ ฮะ
พลเอกประยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าคสช.
คสช. ต้องไปฟ้องพลเอกประยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าคสช.
ได้ไหม <laughs>
อันนี้เราไม่ว่าเรา
จริง
เออเออเออ
เข้าใจว่ามาจากการเลือกตั้งแต่เผอิญว่ารัฐบาลคสช.ทำไว้
นะฮะ
เออ
เรื่องนี้ก็ไปฟ้อง
นะฮะ
อ่า
หัวหน้าคสช.คณะ
นะ
ฟ้องคนใน
ที่แล้ว
ไม่หรอกคือที่ผมแบบตกใจก็คือว่าชี้ให้เห็นว่าทุกครั้งที่อยากจะพูดอะไรหล่อๆเท่ๆเนี่ยมันไม่ได้คิดดีพอมันก็หลุดปากไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อดีต อืม อืม ครับ
แล้วพอเรื่องนี้มันวกกลับมาเองทั้งหมดเนี่ย ถ้าแกไม่ได้พูดนะว่าแบบเอ้ยผมรับผิดชอบเองอะไรเงี้ยไอแรงกดดันที่มันกลับไปหาแกก็คงไม่มากขนาดนี้ไงแต่เผอิญปากพล่อยดันพูดไปทีเนี้ยพอคนจะมาไล่เช็คบินก็หนีกันเป็นพลาวันพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องละ
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ครับเพราะอย่างล่าสุด Facebook ของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการเอาคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีที่เคยพูดไว้หลังจากที่มีการพูดถึงเมืองทองอัคราเนี่ยมาโพสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยบอกว่าอย่าไปโยงว่าตอนที่เป็นคสช.เพราะว่าตอนนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้เป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนายกต้องแก้ปัญหาทั้งหมดนั่นคือหน้าที่ของการเป็นนายกรัฐมนตรี
อ๋อ นะฮะแล้วเงินที่จ่ายไปตั้งแต่ตอนที่เริ่มขบวนการเนี่ยเรื่องของการฟ้องตอนที่ท่านอยู่ในตำแหน่งคสช.แล้วนั่นท่านรับผิดชอบเองเหรอ
ครับ
ท่านก็ไม่ได้รับผิดชอบค่ะ
นะฮะคือต้องยอมรับความจริงแหละท่านพูดเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะฮะว่า
ครับครับ
มันเป็นสุดท้ายเคราะห์กรรมมันมาตกที่ประชาชนอยู่แล้วเพราะเวลาเขา
คือ
อืม
ฟ้องเขาไม่ได้ฟ้องท่านเขาฟ้องรัฐบาลเขาฟ้องรัฐไทย
ค่ะ
ครับ
แล้ว
นะฮะ
ถ้าเราแพ้คดีก็เป็นเงินภาษีจากประชาชนแต่หญิงกำลังคิดว่าทำไมทีมงานของท่านนายกเปลี่ยนไม่รู้จะกี่ทีมแล้วว่า
อยู่แล้วฮะ นะฮะ
น่าจะคือความรับผิดชอบถ้าท่านจะแถนะอย่างหล่อๆนะคือความรับผิดชอบที่ผมได้กล่าวนั้นคือผมจะรับผิดชอบสู้คดีที่ผมมีต่อสุขภาพของประชาชนอย่างถึงที่สุด
อืม อืม อืม
และทำให้เราเสียประโยชน์กับประเทศนี้น้อยที่สุดนึกออกไหมนั่นคือความรับผิดชอบไง
ไม่ฮะ อาจารย์ต้องเข้าใจ พอปัญหามันเข้าตัวสมองมันเลยเริ่มทำงานไงเลยไปอ้างเรื่องสุขภาพเลยไปอ้างเรื่อง คอร์รัปชันที่มีมาก่อนซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ไม่แต่เขาไม่ได้แถลงงั้นไงอาจารย์เขาเดินแถลงว่าเป็นเพราะเขาเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเรื่องตอนคสช.ไม่เกี่ยว
นะแต่ ใช่ไงเพราะตั้งแต่แรก คือไม่มีอะไรหรอกอาจารย์ตอนนั้นอยากหล่ออยากมี legacy อยากเป็นเหมือนแบบนายพลที่มาโอ้ย
อ๋อ
ใช้ม
จัดการ
.44 ได้อย่างเด็ดขาด
มีคำสั่งเด็ดขาดมีปัญหาปุ๊บแก้ได้
อยากเป็นสลิดน้อยอะ ประมาณนี้นะครับตอนนี้มันวิ่งกลับเข้ามาพันตัวแล้วเนี่ยเมื่อวานอาจารย์ฟังปะล่ะ
อ่า ครับ ครับ
พูดแทบไม่รู้เรื่อง
ก็ฟังอยู่ไงอาจารย์เลยว่า
นะฮะและพีม็อกนี่ก็ทำไมมีปัญหาอะไรนะ
เออ ครับ
ก็
ครับเขาบอกประชาชนเดือดร้อนเรื่องสุขภาพนะครับผลกระทบทางเสียงน้ำปนเปื้อนด้วยโลหะพิษอันนี้ผมเห็นด้วยหมดเลยฮะ
อืมอืม
แต่พีม็อกครับมีสมองนิดนึงอันนี้ขออภัยนะมีเพื่อนทำงานอยู่นั้นหลายคน
อ่า อ่า
ประเด็นก็คือว่าทำไมคุณไม่ใช้กระบวนการปกติซึ่งเป็นกระบวนการที่มันมีอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องของการแก้ปัญหาข้อพิพาทแบบนี้
อืมอืม
ตรวจสอบให้เสร็จว่าผลกระทบนั้นมีอยู่จริงหรือไม่จริง
ก็คือ
อืม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นคุณทำไปตามกระบวนการที่เป็นกฎหมายปกติเนี่ยคุณจะไม่ถูกฟ้อง
ครับ
นะฮะเผอิญคุณไม่ได้ใช้กฎหมายปกติคุณใช้กฎหมายตามอำเภอใจแบบนี้เนี่ยคุณเลยโดนแบบนี้
อืม อืม ครับครับ ครับ
และอย่ามาอ้างแถแทนแกเลยฮะมันไม่มีประโยชน์อะไรยิ่งทำให้เครดิตพวกคุณที่เป็นระดับด็อกเตอร์ top เนี่ยนะมันเสียหายไปด้วยฮะ
อืม
แถตั้งแต่รองวิษณุออกมาให้ข่าวแล้วนะคะ
อืม
โอ้อันนั้น
อาจารย์
อืม
และยิ่งทำให้ คืออันนี้ถ้ามองในแง่ของความรับผิดชอบที่ไม่มีแล้วเนี่ยมันยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นนะ ของนักลงทุนต่างประเทศ
อืม
อืม
เราคือคุณใช้อำนาจแบบนี้แล้วพอถึงอีกครั้งหนึ่งคุณบอกว่าอันนั้นรอก็เขาไม่มาเองภายใต้กฎหมายใหม่ที่เรา
อืม
อืม
ปรับแก้แล้วถ้าเขากลับมาภายใต้กฎหมายใหม่เราก็ยังยินดีเจรจาได้นึกออกไหมอันนี้คือรองวิษณุออกมาให้ข่าว
อืมอืม ครับครับ
สิ่งที่สะท้อนมุมมองของคนเป็นผู้นำระดับสูงของประเทศนี้ไม่ได้ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นของนักลงทุนเลย
ครับ ครับ
อืม
เพราะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามบริบทที่คุณจะใช้อำนาจนั้นอาจารย์นึกออกไหมถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราจะต้องมาลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้าน
อืม
อืม
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าการใช้อำนาจนั้นจะ คงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วได้เปรียบไม่ใช่หมายความว่ายุติธรรมทั้งฝ่ายผู้ร่วมค้า
อืม ฮะ อืม
และก็ประเทศนึกออกไหมคะคือข้อนี้รัฐบาลนี้ตอบไม่ได้แล้วหลายครั้งที่การดำเนินงานของรัฐบาลนี้เนี่ยยกเลิกคำสั่งผลกระทบที่ต้องมาจ่ายภาษีจ่าย
อืม ครับ
อืม
ค่าโง่ต่างๆคือประชาชนทั้งสิ้น
ใช่ฮะ
รัฐบาลไม่เคยแม้กระทั่งแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน
อืม
ครับ
ในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารในการกำหนดนโยบายอันนี้ประชาชนถึงมีคำถามไง
อืม
ว่าวันนี้คุณใช้อำนาจนั้นถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาคุณจะชดเชยอะไรให้
อืม
นะฮะ
ประชาชนได้บ้าง
แล้ว
อืม
ไอ้ที่หลุดปากมาว่าผมรับผิดชอบเองก็เกิดจากการที่หงุดหงิดที่ประชาชนมีเสียงทวงถามกลับไปว่าทำแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ
อ่า อ่าอ่า
ใช่
หงุดหงิดผมรับผิดชอบเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไหนครับ
อ่าอ่าพูดกว้างๆไป
ไหนฮะรับผิดชอบเอง นะฮะ
อ่ะยังอยู่ที่นายกรัฐมนตรีครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือเรื่องของการพิจารณางบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำแม้ว่าเรื่องของการพิจารณาจะยุติลงไปแล้วนะครับแต่ท่านนายกรัฐมนตรียังไม่จบครับเพราะว่าออกมาติงกรรมาธิการที่พิจารณางบประมาณในเรื่องนี้บอกว่าการพิจารณาเนี่ยก็อยากจะให้พูดคุยกันในที่ประชุมการเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายท่านบอกนี้เลยว่าการทำหน้าที่ของกรรมาธิการงบปี
อืม
64 สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยที่บางครั้งมีข้อมูลเผยแพร่ออกมาภายนอกทำให้เกิดความเสียหายแม้จะมองว่าเป็นเรื่องไม่ผิดแต่ก็ควรพิจารณาว่าสมควรหรือไม่โดยเฉพาะการนำข้อมูลมาเปิดเผยในโซเชียลมีเดียทันที
นะฮะ
การทำหน้าที่ของกรรมาธิการต้องมีความรับผิดชอบส่วนตัวมองว่าหลายคนที่ทำหน้าที่มีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ขอให้กรรมาธิการทุกคนคำนึงถึงความรับผิดชอบยึดหลักจริยธรรมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริยธรรมอะไรฮะโทษนะครับเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายเปิดเผยได้และเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารเพราะเราเลือกคุณเข้าไปนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ทำหน้าที่แทนเราไอ้นี่มีปัญหา
ครับ อ่า
นะฮะเผด็จการมีปัญหา
ครับ อ่า
อย่าเอาข้อมูลออกไปให้คนอื่นเพราะรู้ฮะเดี๋ยวคนรู้ฮะว่ามันวิปริตบิดเบี้ยวกันยังไงบ้าง
เดี๋ยวมันจะเกิดกระแสสังคม
คือ
มันไม่ใช่เรื่องกระแสสังคม
กดดันอีก ฮะ
ในเมื่อถ้ามันเป็นความจริงมันก็คือความวิปริตบิดเบี้ยว
ครับครับ
ของการตัดสินใจที่ไม่ได้วางอยู่บนหลักฐานและไม่เห็นหัวประชาชนไง
อืม อืมอืม
อย่างแรก
นะฮะ
ครับ
ก่อนค่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่า
แม่
คณะกรรมาธิการในแต่ละคณะเขามีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
นอกจากทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วเขายังมีหน้าที่ในการรับข้อร้องเรียนจากประชาชนเพื่อทำเป็นข้อเสนอแนะให้รัฐบาลทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ อืม
ดังนั้น transparency เนี่ยความโปร่งใสเนี่ยเป็นหลักพื้นฐานของทุก
ใช่
อืม
รัฐบาล คุณบอกว่ารัฐบาลไทยมีความเป็น good governance <laughs> มีรัฐนิติรัฐนิติธรรม
ฮะ
เออ
แค่ transparency การเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ครับ อืม
เป็นสิ่งที่มันควรทำและคุณควรทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเยอะๆด้วย
อืม
อืม
เพราะ
ใช่
อืมอืม
มันจะทำให้องค์กรเข้มแข็งและการทำงานของรัฐบาลจะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
อ่า
แต่คุณปฏิเสธความโปร่งใสนี้
ครับ
อืม
คืออะไรอย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอก
อืมอืม
ยกเว้นอย่างเดียวคือคุณไม่รับฟังและคุณคือเผด็จการอย่างแท้จริงแล้วนะ
อืม
ครับ
เพราะแม้กระทั่งการเปิดเผยข้อมูลที่จะทำให้ดีขึ้นคุณบอกคุณรับไม่ได้
อ่ะ คุณรับไม่
อืม
คุณควรจะต้องมาตรวจสอบกันก่อนต้องขอดูข้อมูลกันก่อน
ได้ แล้วบอกว่าคนที่รับฟังข้อมูลก็ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงด้วยเพราะบางครั้งรัฐบาลไม่สามารถตอบโต้สิ่งที่อยู่นอกกรอบได้โทษนะครับ
อืม
I.O. ท่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็มาปล่อยข่าวกันมาตอบโต้กันเยอะแยะไปหมด
อ่า
แล้วถามว่ามันมีอะไรฮะที่มันอยู่ในวิสัยของตัวงบประมาณมีอะไรที่อยู่ในวิสัยกฎหมาย
ครับ อืม
มีอะไรอยู่ในวิสัยที่คุณไม่สามารถออกมาตอบโต้ได้ไหนบอกสิ
ครับ เออ ไม่มีนะ
เขาไม่ชอบ
ประสาทปะเนี่ย
<laughs> นี่ไงท่านบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ก็ไม่ควรทำ
transparency เขาไม่มี integrity
นะฮะมันอธิบายได้อย่างเดี
นั่นไง
<laughs> อ่า
ยวมันคือกลัวคนถูกเปิดโปงว่าโง่ครับ
อ่า <laughs> ครับ
นะฮะเวลาคนเขากลัวเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องพวกนี้ นะฮะ
ที่แสดงออกไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะฮะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเรื่องของเรือดำน้ำนะครับทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยในฐานะที่เป็นกรรมาธิการปปชนะครับออกมาบอกว่า นายกเนี่ยแค่ชะลอไม่ได้นะเรือดำน้ำต้องยกเลิกการจัดซื้อไปเลยนะครับ บอกแบบนี้ว่ากองทัพและพลเอกประยุทธ์เนี่ยแพ้กระแสสังคมกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้ก็เลยยอมชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำแต่ว่าการเลื่อนไป1ปีไม่ใช่ทางออกเพราะความจริงต้องยุติโครงการต้องไม่ซื้อเรือดำน้ำอีกเพราะว่าขณะนี้ประเทศชาติมีหนี้สินมหาศาลรัฐบาลยังต้องกู้เงินอีกภาษีที่เก็บจากประชาชนก็ไม่พอใช้จ่ายจึงต้องเป็นการกู้ใช้และเพื่อไปซื้อของที่ไม่จำเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
อืม นะฮะแล้วผมว่าป๋าเนี่ยตอกตะปูเข้าที่ฝาโลงเลยนะฮะบอกประเทศไทยไม่มีเรือดำน้ำมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาซื้อลำแรกในสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีอะไรก็อยู่กันได้จึงถือว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อต่อตราบใดที่หนี้สินของประเทศยังไม่หมดและขอบอกเลยหากนำเรื่องนี้มาสู่ที่ประชุมสภาอีกก็จะประชาชนมาถล่มอีกแหมจะเรียกทัวร์มาลงประเด็นของผมนะ
ค่ะ
ผมเห็นด้วยตอนนี้ไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดี
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่ผมขออนุญาตอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเทคโนโลยีของเรือดำน้ำมหาศาล
เดี๋ยวพูดถึงโดรนละโด
อืม
ใช่ไหมในรอบหลาย
รนดำน้ำละ
อืมอืม
ปีนี้แล้วเขาบอกว่าโดรนมีขนาดเล็กกว่า
ครับ
ใช่ค่ะคล่องตัวกว่า
ถูกกว่า
อืม
คล่องตัวกว่า
ครับ
อำนาจการทำลายล้างขอโทษนะครับมันดียิ่งกว่าเรือดำน้ำขนาดใหญ่ๆอีกเป็นไปได้ไหมที่จะปรับตัวงบประมาณที่เหลือเนี่ยลำแรกคุณซื้อจะได้แล้วก็โอเค
อืมอืม ครับ อ่า
ปรับตรงนี้ได้ไหม
อืม
แล้วก็ผมว่าปกติเวลาจีนเขาพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เขาคงอยากขายนะอยากให้คนเอาไปใช้อ่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์รู้ไหมเพอิญไปกระซิบถามน้องๆที่เขาอยู่ในเรื่องของกรรมาธิการงบน้องๆสสที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อืม
มีงบอบรมด้วยนะ
ใช่
อบรมเรียนรู้เรือดำน้ำ
อ๋อ
เขาไปหลาย
ใช่ใช่ใช่
ตกหัวละประมาณ2
ปีแล้ว
ล้านกว่าบาท
ฮะ
โอ้โห
และถามว่าคุณซื้อของเขามา
อ่า
ปกติการ training ระบบอ่ะมันต้องฟรี
มันต้อง support จาก
มันต้องรวมอยู่
ใช่มันต้อง
คนขายนะ
ในราคาอยู่แล้ว
รวมอยู่ในนั้นแต่มีค่านี้อีกนะนอกจากซื้อเรือ
อ่า อ่า
มีค่าอีกอาจารย์อีก 8,000 กว่าล้าน
นี่ไงเราถึงบอกว่าเราไม่ได้ว่าแต่คำถามวันนี้ก็คือว่า
อ๋อ
ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าเนื่องจากมันผ่านงบประมาณไปแล้ว
อืมอืม
มันควรจะเลี่ยงไปเรื่อง G2G ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับ
อันนี้เขาก็ไม่ได้ปิด
อืม
ประตูกับทางกองทัพหรือกองทัพเรือมากจนเกินไปนะคะแต่ความเป็นไปได้ในการที่จะทำ
อืม
barter trade
อ่า
ระหว่างเรากับจีนเพื่ออย่างน้อยๆสินค้าเกษตรลำไยตอนนี้ลด
นะฮะ เอาไปแลกซะ
อ่า
ไม่นำเข้าแล้วลดการนำเข้าลงทุเรียน
อ่า ครับ ครับ
เราจะพอจะแลกอะไรแบบนี้เพื่อให้ต้นทุนของเราถูกลง
อืมอืมอืม
อาจารย์ต้องเข้าใจมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคนที่อยู่ในอำนาจไม่ได้มีวิสัยเป็นพ่อค้า
ได้ไหมอันเนี้ย
อ่ะ
เป็นวิสัยที่เขาเรียกว่ามีสองเรื่องนะซ้อนอยู่ด้วยกันหนึ่งก็คือชินกับการใช้เงินคนอื่นมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะ
อ่า ครับ ครับ
จะคาดหวังว่าจะไปเจรจาหาเงินอะไรเงี้ยหน้ามันบาง
ต่อรองกันอ่า อ่า
นะฮะ
อ่า
กับสองก็คือมันเป็นสภาวะวิธีคิดแบบคนที่เป็นลูกน้องเขาอะ
ครับ อ่า
ไม่กล้ากลัวลูกพี่
อ๋อ โอ้โห
ต้องเกรงใจลูกพี่สองอย่างนี้ประกบกันก็
พูดสอง
อ่ะ
พูดได้อย่างเดียวฮะ
เงื่อนไข พูดสองเงื่อนไข
อ่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวเรา
นี่เหนื่อย
เรือหายฮะ
พักกันพักกัน
มีคนบอกเรือหายครับถ้าเป็นแบบนี้
ฮะ ครับ